ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคม พี่น้อง ครับ ของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเขา81ตรงๆได้เลยพี่น้อง ครับมื้อวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่19กุมภาพันธ์68ลาวพัฒนาออก419681ครับเลขล่างออก96นะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมพี่น้อง ครับวันพุธที่19กุมภาพันธ์2568ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่8พี่น้อง ครับ81 82 83ครับพ่อมันไปเน้นที่81พี่น้องโอ้82กับ83พี่น้อง ครับมา81นะพี่น้องเนาะ ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มก็จะพามาตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาพ่อช่างคมเนาะครับเนาะเลขก็ถือว่าบ่หลายหางนะพี่น้อง6หาง นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ๆอีกหน่อยกันพี่น้อง ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ
ใช่ไหม แต่ไม่ได้ใส่แว่นตาแว่นตาอยู่ไหน ปิดก็เข้ามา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 หน้าเข้ามา
ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง เดี๋ยวพอเตรียมมึงในโทรศัพท์ก่อน บนล่างวิ่งรูด2 กับ 3พี่น้อง2 กับ 3เน้นที่3นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนอะ2โอ้เดี๋ยว เลขติด6 7ครับเลขติด6 7 8นะครับ2 6 2 7 2 8นะครับ36 37 38นะครับ ครับเน้น37 38ได้พี่น้องเด้อ กันเบิ้ลพี่น้อง2233ครับเลข3ตัวนั่นนะพี่น้อง936 728นะครับ เน้น936พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่3พี่น้อง ครับชุดวิ่งก็6 7 8เนาะครับเนาะ ครับ26 27 28 36 37 38เน้น37 38นะครับ กันเบิ้ลไว้น้ำได้พี่น้องเด้อ22 33นะพี่น้องเนาะ ครับเลข3ตัวก็ตามนี่แหละพี่น้อง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมพี่น้องเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชคนะพี่น้องเด้อกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม